มาดู เฮียเอ้อผัดวุ้นเส้น ที่นี่ผัด ไม่ไม่ไม่แบบที่บ้านผมนะตัดเลยใช่ไหมฮะเพราะมันต้องเพราะมันต้องตักต้องเอาไปตักขายเนาะ
ตัดเลย อืม
อืม
ตัดมันยาวตัดยาก
ใช่
ตัดยาก
บางคนเขา อะไรเขาจะไม่ตัดให้มันยาวๆ น้ำมันลงไปแล้วครับ ผัดวุ้นเส้นอย่างง่าย กระเทียมลง กระเทียมกับผักตรงก่อนเลยมันสุกยากใช่ไหมฮะอันนี้
เก็บร้านก่อนเอาไปเก็บร้านก่อน เก็บร้านแล้วก็เช็ดแบบเนี้ย
อะไรที่สุกยากลงไปก่อนข้าวโพดอ่อน ใส่กระเทียมเยอะก็หอมดีนะ เดี๋ยวหนูฮะ น้ำซุปนิดนึง น้ำตาลครับ น้ำมันหอย ซอสปรุงรส ผงนัวมา หอมใหญ่กับมะเขือเทศ เพิ่มสีสัน ซีอิ๊วหวาน เบาไฟแล้วครับ <laughs> เบาไฟไว้อะไรเนาะ เฮียลืมตอกไข่ เดินไปเอาไข่ กระทะนี้ไข่กี่ฟองฮะ อืม ต้องใช้สิบฟองเนาะ เขาเรียกว่าอะไรฮะหือกล้วยป่ะฮะ หือกล้วย
นี่ทานได้อิสลามทานได้เลย
ไม่หมูไม่ไก่หน้านี้เนาะ
นะ อิสลามทานได้
อืม หมูแพงหมูแพงก็เปลี่ยนปรับนู่นปรับนี่ไปเนาะ อืม กินให้เรียบร้อย แล้วเดี๋ยววุ้นเส้นลง อ๋อ โอ้ ได้ให้ผักเยอะเนาะ
ผักผักผัก
หนักผัก สไตล์เฮียเออร์นี่หนักผัก ทำตามลูกค้าชอบด้วยแหละ นี่ความหอม ถ้าขาดถ้าขาดอันนี้ก็ไม่หอมเนาะ ขึ้นช่าย ขึ้นช่ายลงครับ อืมกลิ่นหอมขึ้นมาเลยพอขึ้นช่ายลง น้ำเริ่มงวดวุ้นเส้นมันเริ่มเริ่มอืดดูดน้ำเข้าไป วุ้นเส้นสไตล์เฮียเออร์ พริกไทย โอ้ เรียบร้อย ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ นี่ร้านเปิดแล้ว นะครับ อ่ามียำกุนเชียงด้วยวันนี้ ครบ เรียบร้อย ขายได้ครับ อืม อ่าผัดวุ้นเส้นเฮียเอ้อครับ อันนี้ก็สามสิบนะฮะ สามสิบบาทอ่า ไปชิมที่บ้านไปชิมที่บ้าน นี่ผัดง่ายๆสไตล์เฮียเอ้อครับไปชิมกันเป็นยังไง แต่รู้สึกว่ามันเข้าเนื้อดีเนาะ อ่า
อะไรนะ
อ่าใช่ นี่ครับเดี๋ยวไปชิมที่บ้านนี่ครับ ก็บอกเพื่อนๆนะฮะร้านเฮียเอ้ออยู่ในซอยวัดละครธรรมนะ หลัง หลังโรงพยาบาลธนบุรีแล้วก็หลังตลาดพันนกด้วย
หลังธนบุรีหนึ่ง
หลังธนบุรีหนึ่งอ่า จะถ่ายให้ดูตรงนี้มันก็ยังมืดอยู่นะเพราะตีห้ากว่าๆนี่เขาขายแล้ว แปดโมงหมดแล้วอ่ะแปดโมงกว่าๆนี่หมดแล้วนะ เมนูข้าวแกง ก็จะเหลือแต่ ข้าวขาหมู ก๋วยเตี๋ยว อืม นี่ครับอ่าเดี๋ยวเราไปชิมที่บ้านกันครับ อ่าดูกินเลยอืมเพื่อนๆครับ วันนี้วันทำงาน มาถึงที่ทำงานแล้วกลับไปครูตั๊กเขาหุงข้าวไว้ฮะก็เลยตักข้าวมากิน แล้วก็ นี่ครับ ผัดวุ้นเส้นร้านเฮียเอ้อผัดวุ้นเส้นร้านเฮียเอ้อ โดกินอะไร โดกินอะไรน่ะ ที่โดกินโดกินอะไรโจ๊กอะไร
ไหนจจมูกสามย่าน
โจ๊กหมูสามย่าน ชิมผัดวุ้นเส้นร้านเฮียเอ้อกัน ว่าชิมไหม
ครับ
ชิมไหม
เนี่ย
ไม่เอาอืม อืม อืม เข้าเนื้อดีครับ นัว ผัดแบบนัวนัวแบบง่ายๆ คลุกข้าวกิน อืม สุดยอดหอมซีอิ๊วอืมแล้วนี่ แกงจืดมะระยัดไส้หมูอันเรื่องชื่อเรื่องลือ เดี๋ยวพี่โดโด้ก็จะกินด้วย กินเปล่าๆก็ได้นะเนี่ย อืม อร่อยสุดยอด สุดยอด อืม บรรยากาศแบบนี้ ตักข้าวมากินที่ทำงาน ก็มีความสุขไปอีกแบบหนึ่งนะครับเพื่อนๆ อืม ผัดกับ ฮือกล้วย ฮือกล้วยก็คือ ปลาเส้น ใส่เห็ดหูหนู อืม อืม อร่อยครับเพื่อนๆครับ ก็เป็นไอเดียนะฮะ สูตรของร้านเฮียเออร์เขาผัดแบบเนี้ย ผมว่าไข่เคยมันเข้าเนื้อดีมันนัวดี
อ่า
แต่ว่า
อืม
เขาไม่ได้ทำทุกวันนะฮะทำสลับสับเปลี่ยนกันไปกับข้าวเขาก็ แปดเก้าแปดโมงกว่าๆเนี่ยหมดแล้ว
อืม มันอัน
ที่เพื่อนๆเห็นน่ะตีห้าตีห้าครึ่ง อืม อืม ก็สุดยอดครับ นี่นะผมมีพริกไทยติดอยู่ที่นี่นะ พริกไทยป่นใส่ไปเยอะๆหน่อยหอม อร่อยแน่นอนครับ งั้นคลิปนี้คงเท่านี้นะครับ ถ้าชอบฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยให้น้องเลย ให้น้องเลยครับ
เราไปเดินหน่อยนะครับ
ครับเจอกันคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับโดครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับบ๊ายบาย
บาย